อ้าวลุงชัยบาเดียวเนี่ย เปิ้ลเอาข้าวเปลือกมาให้รีวิวเนี่ย
อืม
เกรดคุณภาพเนี่ย
อืม
เปิ้ลอยากให้ลุงชัยเนี่ยนับข้าวเปลือกจำนวนข้าวเปลือกแต่ละกระสอบเนี่ย ว่ามีประมาณกี่เม็ดลุงชัย
คิงยังมานับ
ได้ก่อนลุงชัยรีวิว
มาได้
มาได้สักคำ
เออ
อ้าวถ้ามาได้ปุ๊บเนี่ย มาเป็นอย่าง คือลุงชัยรีวิวแต่ใช้เสียง เป็นของน้องโอลิฟขนมโตเกียวเนยกรอบเนี่ย
โตเกียวเนยกรอบไหมคะ อร่อยนะ มีรสเนยนม มีรสนูเทลล่า มีรสเนยถั่วของสคิปปี้ แล้วก็มีรสคิทแคทค่ะ
ลุงชัยฟังผมเนอะแล้วอู้ตัวผมเนอะ
อืม
ข้าวเปลือกเม็ดสั้นตราออร์แกนิกไหมคะไหนลองอู้อู้อู้อ่ามันบอกอู้อ่ะ
กูไหนลองอู้
บอกอู้เลย
ข้าวเปลือกเม็ดสั้น ของน้องโอลี
ว่าบะจ้ายยายฟังผมอู้รอบนึงเด้อ ข้าวเปลือกเม็ดสั้นตราออร์แกนิกไหมคะ นี่ลากเงาเอาหน้ามาตัวเองเอ้าหนึ่งสองสาม
ข้าวเปลือกเม็ด
อ่ะบ่ได้มันบ่ได้อมลิ้นอมลิ้นหน่อยเนี่ยฟังเออคุณฟัง
โอ้โอ้โอ้
ฟังเลย
หาจะอู้แล้ว
อ๋อจะอู้จะอมลิ้นแล้วอีเนาะหนึ่งฟังฟังแหมรอบเนอะนี่ผมจะฟังแหมรอบ
Okay.
ข้าวเปลือกเม็ดสั้นตราออร์แกนิกไม่แค่ เนี่ยหน้าต้องยื่นมาด้วยเอาหนึ่งสองสาม
ข้าวเปลือกเม็ดสั้น ตราออร์แกนิก
ไหม
ไหมคะ
ละหน้าบ่ายาวหน้าบ่ยื่นหน้ามันต้องยื่นมาตัว
โอ้ห้ามปัญญากับคิงละไอ้เสม
อ้าวอ่ะ
แห่คิงอย่าง
มาเพ่กองกะมาเพ่มาเพ่มานั่งด้วยกันเพ่ แล้วถามแต่แต่อู้แต่แต่มานั่งเพ่ก่อน นั่งด้วยกันอู้ด้วยกันเพ่ มาแหละข้าวเปลือกคุณภาพเด้อวันนี้นะครับ น้ำหนัก สุทธินะครับสิบห้ากิโล
Okay.
ผ่านการเป่ามาอย่างดีนะครับผ่านการเป่า เกรด เอ พิเศษนะครับ ท่านใดนะครับอยากได้ หรือว่าอยากเป็นตัวแทนจำหน่ายนะครับ ติดต่อเข้ามาได้นะครับ
นี่ครับข้าวเปลือกเกรดเกรดเอข้าวเปลือกคุณภาพนะครับ เป็นเจ้าเดียวนะครับในประเทศไทยนะครับที่กล้าส่งตรวจสารเคมีตกค้างในเมล็ดข้าวนะครับ และได้รับ การรับรองผลตรวจสารเคมีตกค้างนะครับ ห้องปฏิบัติการกลางประเทศไทยจำกัดนะครับ มียอดขายทะยานขึ้นอันดับหนึ่งนะครับ ภายในหนึ่งเดือนนะครับ ใช้แล้วอุ่นใจสะอาดปลอดภัยไร้สารเคมีตกค้างนะครับ ต้องข้าวเปลือกตราออร์แกนิกเท่านั้นนะครับ คุณภาพเกินราคา หาซื้อได้แล้วนะครับ ที่ร้านใกล้บ้านนะครับ ถ้าร้านไหนบะหมี่นะครับ แสดงว่าบะรักลูกค้า บ่อยากฮื้อลูกค้า ได้ใช้ของดีๆ ของมีคุณภาพนะครับ สมัยนี้ คุณภาพต้องมาก่อนเท่านั้นนะครับ นี่คือข้าวเปลือกตราออร์แกนิกนะครับ
เออเนี่ยข้าวเปลือกเกรด เอ
อ่า
ข้าวเปลือกคุณภาพออร์แกนิก
อ่า
เปิ้ลฮือรีวิวเนี่ย ในเมื่อลุงชัยบัตรนับในกระสอบเนี่ยมันเมินคุณลุงชัยกับนับในกระมังในถาดเนี่ยเออเดี๋ยวผมจะให้ลุงชัยนับเนี่ย
ห้ามมานับ
อ้าวให้อย่างถึงมานับอ่ะ
ทิ้งยังมานับ
อ้าว
ทิ้งนับแหละไอ้เซม
ก็ผม
ทิ้งนับ
เปิ้ลจ้างคุณเปิ้ล
ทิ้งนับ ทิ้งนับ
เดี๋ยว เดี๋ยวคุณ
ทิ้งนับ
เดี๋ยวกัน เดี๋ยวกันมานั่งนี่ก่อนนั่งนี่ก่อน
มันมานั่ง
มานั่งไปก่อน เปิ้ลมีอยู่สองช้อยนะ เปิ้ลจะฮือฮือลุงชัยนับก็ว่ามานับถ้ามานับเดี๋ยวขอชั่งน้ำหนักกำว่า มันมีกี่กิโลแล้วน้ำหนักจริงมันมีกี่กิโลผมแต่ผมมีวิธี คือลุงชัยเดาเอาประมาณกี่กิโล ลุงชัยนับอ่ะ อ่าก้อยๆก้มหัวลงหน่อยอ่ากี่กิโลครับผมประมาณ ประมาณ
ห้าหมู ห้าเจ็บ ไอ้ควาย
ครับผมท่านใดนะครับสนใจเป็นตัวแทนจำหน่าย จำหน่ายนะครับ มีเลทราคาส่งฮื้อนะครับ เริ่มที่ยี่สิบกระสอบนะครับจนถึงสองร้อยยี่สิบกระสอบครับผม
Okay.
ติดต่อสอบถามนะครับเบอร์โทร ด้านล่างเลยครับ